หลายคนนะครับถามมาว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่พรุ่งนี้จะได้รับเงินเราชนะ หนึ่งพัน บาท แล้วงวดหน้าอีก หนึ่งพัน บาท เข้าแอปเป๋าตังหรือไม่ สตางค์ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังมีวิธีที่ได้รับเงินอยู่ หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะรู้ข่าวก่อนและมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน และสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่องสตางค์มีเดียครับ ล่าสุดนี้นะครับ ใครที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ แล้วยังอยู่คาบเกี่ยวกับสิทธิ์เราชนะหรือโครงการอื่นๆจากรัฐบาลนะครับ แล้วกังวลว่าจะได้รับเงินหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันครับ สตางค์จะให้คุณผู้ชมนะครับ ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่คุณเนี่ยยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังว่า ตอนที่คุณยืนยันตัวตนเนี่ย คุณยืนยันตัวตนแบบไหน อย่างแรกผูกกับบัตรประชาชนไหม หรือผูกกับแอปกรุงไทย Next ให้คุณลองคิดนะครับ ย้อนคิดไปในอดีต สตางค์จะเริ่มกับคนที่ผูกแอปเป๋าตังนะครับ ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังผ่านบัตรประชาชนเนี่ย สมมุติถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลบแอปเป๋าตัง ถ้าพรุ่งนี้เงินเข้าปกติ สามารถใช้ซื้อของได้ปกติ แสดงว่าใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาต่อให้คุณเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ ต่อมาอย่างที่สอง ถ้าเปลี่ยนเบอร์แล้วยังไม่ได้ลบแอปเป๋าตัง แต่พรุ่งนี้ไม่ได้รับเงินและไม่สามารถใช้จ่ายเงินต่อไปได้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ธนาคารกรุงไทย ถ้าใครยังไม่มีบัญชีกรุงไทย ให้เปิดบัญชีกรุงไทย แต่ถ้าใครมีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดใหม่ ไปผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็เบอร์ใหม่ของคุณกับแอปพลิเคชันกรุงไทย Next จากนั้นยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังใหม่นะครับ โดยให้คุณนะครับยืนยันตัวตนโดยใช้กรุงไทย Next แทนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนคุณยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนใช่ไหม ตอนนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนแล้ว ให้คุณยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next แทน เพราะว่ากรุงไทย Next เนี่ยเขาจะผูกเบอร์ใหม่ของคุณ และคุณจะได้รับรหัส โอ ที พี ในการยืนยันตัวตนใช้งานแอปเป๋าตัง ก็จะสามารถได้รับสิทธิ์เงินเราชนะงวดใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้คือกรณีเปลี่ยนเบอร์และยังไม่ได้ลบแอป ต่อมาเรามาดูถ้าเปลี่ยนเบอร์แล้วลบแอปเป๋าตังอันเก่าไปแล้ว ทีเนี้ยก็ลองดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมา แล้วยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเหมือนเดิม หากพรุ่งนี้นะฮะเงินเข้าและใช้เงินซื้อของได้ แสดงว่าใช้งานได้ตามปกติไม่ต้องไปธนาคารก็ใช้ให้ครบนะฮะ แต่ถ้าหากว่ากรณีที่สี่ เปลี่ยนเบอร์ ลบแอปเป๋าตังไปแล้ว แล้วดาวน์โหลดมาใหม่ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเหมือนเดิม ปรากฏว่าพรุ่งนี้นะครับเงินไม่เข้า แล้วก็ไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังจ่ายอะไรได้ ให้ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยถ้าใครยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยก็เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย แต่ถ้าใคร มีบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้ว ก็ให้ไปผูกบัญชีกับเบอร์ใหม่ของคุณกับกรุงไทย Next นะครับ จากนั้น ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังโดยใช้กรุงไทย Next นะครับ ไม่ต้องยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนเหมือนครั้งแรกแล้ว ให้คุณยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะไปผูกกับเบอร์ใหม่ของคุณ เมื่อคุณยืนยันตัวตนแล้ว มันจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เบอร์ใหม่ของคุณ และสามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเพื่อรับเงินต่อไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือกลุ่มแรกสำหรับกลุ่มที่ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังด้วยบัตรประชาชนนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งกลุ่ม ย้อนไปในอดีตนะครับ ถ้าคุณผูกบัญชีกับกรุงไทย Next อยู่แล้ว เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร กรณีแรกคุณเปลี่ยนเบอร์ แต่ไม่ลบแอปเป๋าตัง ถ้าพรุ่งนี้เงินเข้าใช้ซื้อของได้ตามปกติ แสดงว่าใช้งานได้ตามปกติ ไม่ต้องไปแก้อะไรที่ธนาคารก็ใช้ให้ครบนะครับ ภายในเดือนมิถุนายน แต่ถ้ากรณีที่สองคือเปลี่ยนเบอร์ ไม่เคยลบแอปเป๋าตัง แต่พรุ่งนี้ไม่ได้เงินและไม่สามารถใช้จ่ายซื้อของได้ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย ในกรณีที่คุณเนี่ยมีกรุงไทย Next อยู่แล้วนะครับ ก็แค่คุณเนี่ยเปลี่ยนเบอร์ใหม่ แล้วก็ผูกกับกรุงไทย Next อีกครั้ง จากนั้นก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังด้วยการใช้กรุงไทย Next อีกครั้งนะครับ รหัส โอ ที พี ก็จะส่งมาให้เบอร์ใหม่ของคุณ และยืนยันตัวตนใช้งานแอปเป๋าตังได้ต่อ แล้วก็รอรับเงินต่อเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์ใหม่ แล้วก็ลบแอปเป๋าตังไปแล้ว ลองดาวน์โหลดมาใหม่อีกครั้งโดยยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next เหมือนเดิมถ้าพรุ่งนี้เงินเข้าใช้ซื้อของได้ แสดงว่าใช้ตามปกติก็ใช้เงินให้ครบภายในมิถุนายน แต่ถ้ากรณีที่สี่คือคุณเปลี่ยนเบอร์ ลบแอปเป๋าตังไปแล้ว แล้วดาวน์โหลดมาใหม่อีกครั้ง ยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next เหมือนเดิม หากพรุ่งนี้ไม่ได้รับเงินหรือไม่สามารถใช้จ่ายได้ ให้คุณไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยโดยให้คุณนะครับผูกเบอร์ใหม่กับกรุงไทย Next จากนั้นยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังโดยใช้กรุงไทย Next เหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ แล้วรหัส โอ ที พี เนี่ยมันก็จะส่งเข้ามือถือเบอร์ใหม่ของคุณ แล้วคุณก็สามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเพื่อรับเงิน สองพัน ต่อไปนั่นเองครับ คลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเพราะมีหลายกรณีนะครับ ถ้าใครฟังไม่เข้าใจนะฮะ สตังค์รบกวนอีกครั้งต้องดูย้อนอีกครั้งนะครับ แล้วก็พยายามฟังให้เข้าใจ แต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็สามารถไปปรึกษาได้ที่ธนาคารกรุงไทย ในกรณีถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เงินหรือว่าใช้เงินไม่ได้ แต่ถ้าฟังไม่เข้าใจนะฮะ แต่พรุ่งนี้เงินเข้าเราใช้เงินได้ปกติ แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ต่อไปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากกรุงไทยและหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ คำถามไหนที่สตังหาคำตอบได้ก็จะมาทำคลิปบอกแบบนี้แหละ คุณผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวก่อนใคร กดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่องสตางค์มีเดียครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ